กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ลูกพี่พาพังฮะกับผมลูกพี่เมฆเช่นเคยนะครับวันนี้เห็นหลายๆเพจหลายๆช่องก็ทำกันถึงเวลาแล้วที่ผมจะต้องทำบ้างแล้วก็คือ Tier List สำหรับนักเตะ นะที่เล่นกันอยู่ใน FIFA Mobile วันนี้เราจะจัด tier ของตำแหน่งกองหน้า ST ก่อนเลยว่าตัวไหนควรอยู่ rank S A B C D E ก็ว่ากันไปแต่จริงๆผมว่า S ถึง C นี่น่าจะพอเพียงสำหรับทุกคนที่เอาไปเล่นและก็จะแบ่งกันตามราคาตามที่ผมเคยเล่นและตามที่ผมเคยเจอก็แล้วกันนะครับ สำหรับผมนะเป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัววงเล็บตัวใหญ่ๆว่าความคิดเห็นส่วนตัวของผมจะเชื่อหรือไม่ก็แล้วแต่หรือถ้าทุกท่านมีข้อมูลอื่นๆหรือว่าคิดเห็นไม่ตรงกับผมลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับเรามาดูกันที่ tier S ก่อนวันนี้ผมอยู่กับทีมงานตัวตึงมังคุดเกมเมอร์นะฮะ ไม่รู้มีใครบ้างตอนนี้อยู่มีมานะ
สวัสดีครับ
มี น้องนัทมีต้นโอแล้วก็มีทางด้านของน้องแซมนะครับอยู่ด้วยกันเขาก็จะช่วยพิจารณาด้วย rank S เนี่ยตัวแรกที่ผมจะให้ตัวไหนไปไม่ได้เลยนั่นก็คือเออร์ลิง เบลฮาแลนด์ สำหรับผมนะ สำหรับคนอื่นเนี่ยคิดว่าไงฮาแลนด์ถือว่า S ได้ไหม
ได้ครับตัวนี้โอ้โห
นะ
โอ้โฮ
ผมก็คิดว่าได้นะใครถามก็ต้องได้เพราะว่าฮาแลนด์เนาะ
ได้ครับ โดนมากับตัวโอ้โห
ให้เขาไปเถอะครับ
ฮาแลนด์ครับ rank S โอ้โห ช่องมันเล็กจังวะ อ่ะ ฮาแลนด์ คนเห็นไหม น่าจะเห็นแหละ ฮาแลนด์หนึ่งตัว
พี่ผมว่า แค่ S B A B ก็พอพี่พวก C D พี่
ใช่พวก CD แล้วค่อยว่ากันไป
แม่งเกะกะเดี๋ยวคนอื่นมองไม่เห็น
อ่ะงั้นเดี๋ยวเราตัดC ไอเราตัด D ทิ้งไปก่อนนะเราตัด D ทิ้งไปก่อนนะขออภัยผมจะได้ให้ทุกคน เห็นแบบชัดๆว่ามันควรจะเป็นตัวอะไรบ้างอ่ะ มาดูกัน Rank S Erling Braut Haaland ของเรา โอ้โหทำไมภาพมันแตกจังล่ะเนี่ยท่านเอ๋ย พอซูมเข้ามาใกล้ๆแล้วภาพยับเลย เอาใหม่เอาใหม่ย้อน อย่างนี้ดีกว่าวะ
แค่เราพูดก็ได้รู้แล้วมั้งว่ามันคือการ์ดอะไรคือตัวอะไรอะ ใส่ไปเลย
แล้วก็อีกตัวต่อไปที่ rank S ได้ R9 นี่ได้ไหม
ได้พี่อาร์นายนี่ตัวตึง
R9 นะ R9 นี่ถือว่าได้ใช่ไหม เพราะว่าตัวผมเองอะผมก็เคยเล่นนะผมเคยเล่นนะ
ต้องให้เขา
R9 อะ แต่ว่าสำหรับผมอะผมคิดว่าอะถือว่าอยู่ใน rank S ได้แต่ถามว่าผมชอบไหมผมไม่ชอบ R9 นะ สำหรับผมอะ R9 ไม่ถือว่า เข้าไม้เข้ามือผมสักเท่าไหร่อีกตัวหนึ่งนะสำหรับผมนะ ถ้าให้ผมเลือกนะครับ rank S อีกตัวหนึ่งก็คือโยฮันครอยฟ์หรือโยฮันคัพ ตัวเนี้ย ใครเถียงเถียงได้เลยนะ แต่ว่าต้องไปดูรีวิวผมก่อนแล้วค่อยมาเถียงสำหรับโยฮันครอยฟ์เพราะผมบอกแล้วว่ามันเป็นกองหน้าสไตล์ไหน
เครื่อง
ผมคิดว่ากองหน้าทั้ง 3 ตัวนี้น่าจะพอแล้วสำหรับ rank S rank S rank A rank A ในกิจกรรม TOTY ตัวใหม่นะ ตอนนี้ผมคิดว่าตัวที่ควรจะติดก็น่าจะต้องเป็นเบนเซม่าหนึ่งตัว
อืมร่างไหนพี่ร่างไหน
คิดเบนเซม่าร่าง 112 เลย
ร่าง 112
เป็นยังไงเบนเซม่าคิดว่าได้ไหม ผมไม่เคยเล่นนะ แต่ผมเคยเจอ แล้วผมก็สัมผัสมาเยอะพอสมควร
ผมเคยเล่นครับ
A ไหวไหมเบนเซม่า
ได้พี่ได้
คาริม
เมเนเก่งเมเนเก่ง
แต่เมเนเก่งมากนะเบนเซม่าเนี่ย
เมเนเก่ง ถ้าเทียบเมเนว่าเมเน AI ดีกว่าฮาแลนด์อีก ระดับหนึ่งอะ
ใช่ใช่ใช่อันนี้ก็เห็นด้วย
top A เลยไหมเบนเซม่าเนี่ยน่าจะ top A เลยนะ
top A ผมว่าเบนเซม่าเนี่ย
A บวก
ผมให้ A บวกได้อะผมให้ A บวกได้
เป็น top A เลยเทพไป
ผมให้ A บวกได้เพราะว่า
แฮร์รี่เคนด้วยพี่
ผมว่าเคนยังไม่ถึง A แต่อีกตัวหนึ่งอะบาเทนอะผมว่า A ได้ ผมว่าบาเทนใน A ได้
ตัวท็อป
บาเทนใน A ได้ สำหรับผม บาเทนต้องมาว่ะ A ได้ว่ะ แล้วตัวเนี้ย
บาเทนก็เอ
วัน
ฮุลเลอร์ก็เอ
แก๊สมุลเลอร์ก็ A ขออนุญาต บาเทนนะ บาเท
แบบเช่น
นตัวนี้ ข้อดีของมันก็คือยิงได้ทุกมุมทุกการจัดระเบียบร่างกายบาเทนเนี่ย
หันหลังยิง
หันหลังยิงก็ได้ครับ ผมถึงให้เขา A
เบอร์เก้าเบอร์เก้าของแท้
ใช่แล้วก็อีกตัวหนึ่งแกรดมุลเลอร์เป็นตัวที่หาช่องได้ค่อนข้างที่จะดีตัวนี้ก็ถือว่า A เหมือนกัน ผมจะให้เขาไว้อยู่ที่ A
เอ้ยพี่ผมมีอีกตัวหนึ่งแถมได้เปล่า
เขาคือ
โวลเลอร์
อันนี้ก็ถือว่า A เป็นสายมง เป็นสายมง
ยังเถื่อน <laughs> โวลเลอร์
จริงๆนะตอนนี้
จับตัวยิงก็ได้ด้วย
เมื่อกี้ผมเพิ่งโดนน้องคนหนึ่งใน
รูดี้โฟเลอร์
stream ยิงแบบแหวกอากาศแหวกทุกอย่างเข้ามากูช็อกเลยเมื่อกี้ โฟลเลอร์อีกตัวหนึ่งตัว110นะครับโฟลเลอร์
น่าจะเพื่อนกันไหม
น่า 110ตัวเดียวแหละที่ติดนะ
รูดี้
น่าจะเพื่อนกันไหมโฟเลอร์กับมูลเลอร์เนี่ย
เพื่อนกันมั้ง
น่าจะแก๊งเดียวกัน
แก๊งเดียวกัน
น็อกแบ็คโนหนึ่งครับ
อะไรนะ
แบ็คไงพี่
นี่ครับโฟเลอร์มาอีกหนึ่งตัว นี่น่าจะเป็น110ตัวเดียวที่ติดเข้ามาในตารางของ tier list ของเรานะครับ
มันเก่งมันเก่งเกินไง
เก่งมันเก่งมันเก่ง ส่วนตัวต่อไปที่ผมคิดว่าในตำแหน่งของ
สายโมก
B แฮร์รี่เคนเนี่ยต้องมาละแฮร์รี่เคนเนี่ย B
เด่น
ผมคิดว่ามันครึ่งครึ่งกลางๆไปหน่อยสำหรับผมที่ให้
ร่างนี้
B อะนะ เพราะว่ามันจะสุดไปสาย support เหมือนโยฮันครับ ก็ไม่สุด มันจะคมไปเลยแบบฟานบาเทนหรือจะโหม่งดีแบบโฟเลอร์ไปเลยก็ไม่สุดนะครับ แต่มีคนเล่นนะ อย่างพี่ต้นในขับผมเขาเล่น แล้วเขาก็รู้สึกว่าเอ้ยมันเก่งนะ เขาบอกว่ามันเก่งกว่าบาเทนอีกในมุมมองของเขา แต่สำหรับผมผมว่ามันเฉยๆ อยู่ตรงนี้
ร่างนี้กี่ดาวพี่แฮร์รี่เคนร่างนี้กี่ดาว
ร่างนี้ 4ดาวด้วย 4ดาวด้วย
สี่ดาวครับผม ผมใช้อยู่นะส่วนตัวผมรู้สึกว่ามัน feel บัตเทนแต่ว่าความรู้สึกอะมันเป็น work rate สูงสูงครับมันลงมาล้วงบอล
เออวิ่งลงมาล้วงใช่
ลึก แล้วก็ ความเร็วอะบัตเทนมันคล่องกว่าผิวอะ
แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เขาว่ากันว่า manager ค่อนข้างที่จะโหดร้ายทารุณเลยก็คือทางด้านของปาแปง นะฮะ
ชองเปียปะแปง
ใช่ตัวนี้ เรียกได้ว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ ผมเจอมาก็ค่อนข้างที่จะโหดจริงๆใน manager แล้วก็เล่นใน Head to Head ผมคิดว่าก็เป็นสายภาคพื้นที่ไม่ได้แย่ไปกว่าโฟเลอร์เลย แต่คือโฟเลอร์เนี่ยมันมีความโดดเด่นเรื่องการยิงที่รุนแรงแล้วก็ลูกโหม่ง นะครับ
ปะแปงส่วนหนึ่งอาจจะบอกแก้อืดด้วยไหมพี่แกไม่ได้คล่องใช่ไหม
มันไม่ได้คล่องมันแต่ว่ามันเร็วครับ
เร็วครับเร็ว
แต่ว่าถ้าเรื่องเลี้ยงบอลไม่ได้คล่อง อ่ะ ปาแป้งนะครับ
ปะแปง
มาดูกันที่ C กลุ่ม C เนี่ยผมอยากจะบอกว่า ทุกคนชอบไปหลงประเด็น ชอบไปหลงประเด็น ขออนุญาตผมขอB อีกตัวหนึ่งที่ผมอยากจะให้ อยากจะแนะนำนะครับ ก็คือตัวคิริยานเอ็มบัปเป้ตัว ST ผมลืมเขาไปเลย
โอ้
ตัวเนี้ย ในกิจ TOTY ตัว 109 ถือว่าเก่งนะครับ เก่งเลยแหละ เป็นกองหน้าที่มี solid และมี speed ผมคิดว่าถ้าเป้ตัวต่อไปมา ST อีก อาจจะเป็นตัวที่ขึ้นอยู่ในระดับ top class A ถึง S เลยนะ นะตอนจริงๆ
จริงครับ
อันนี้จริง อันนี้มันเก่งจริงๆนะ
เพราะว่า
เป้ตัวเนี้ยเนี่ย
ความเร็วความเร็วด้วยสวนกลับอะวิ่งหาย
ใช่ อ่ะ
น่าจะเป็น น่าเป็นกองหน้ามีกี่ตัวที่ work rate high low พี่ใช่ไหม
ใช่
ตอนนี้มันปรับเป็นไฮมีเดียม
มันปรับเป็น high medium แล้ว
ว่า
ไฮโลอย่างเกรียนตอนนั้นนะ
<laughs>
จริงๆรูทฟันนิเตอร์ลอยเนี่ยก็อยู่ในกลุ่ม B นี้นะแต่ผมคิดว่า3ตัวพอแล้ว รูทฟันนิเตอร์ลอยจริงๆก็กลุ่ม B ตัวที่ผมเรียกได้ว่าผมผิดหวังที่สุดในกิจกรรมนี้ ผมให้ทายคือตัวอะไร
เอดีเอด็อกแดก
ดอกบา
ใช่ ดีดีเย่ด็อกบาร์ตัว110ถือว่าเข้าขั้นทุเรศเลยฮะลงไป C เลยครับ ทุกอย่างดีหมดแต่ที่ไม่ดีอย่างเดียวของมันน่ะ
ยกเว้น
คือ AI แล้วมันเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในบรรดากองหน้าเลยด้วยซ้ำมันไม่หาช่องเลยครับ มันไม่หาช่องเลย ลูกยงลูกยิงลูกหม่งคือมึงไม่มาหม่งเลยอ่ะ คือถ้าเทียบกับตัว
work rate เป็นไงพี่
work rate มันสูงสูงถ้าเทียบกับตัวสีชมพูตัว108อ่ะตัวสีชมพูดีกว่าท่านผู้ชม
สูงสูงครับผม ใช่ใช่
ผมเล่นแล้วผมรีวิวแล้วผมรู้สึกว่าไม่ไหวอีกตัวหนึ่งก็คืออีริคคันโตนา ไม่ไหวจริงๆ
เฮ้ย
คันโตน่านี่สายเปิดโมงน่าจะชอบแต่ว่า
โหถ้าจะเอาคันโตนาไปหม่งนะถ้าหันไปมองตลาดตอนนี้ไปเอาโวเลอร์ดีกว่าเพราะว่าราคามันอยู่แค่
เอาโวเลอร์ดีกว่า
10M เองอะ แล้วคันโตนานี่แบบอืดอาดยืดยาดมากครับ อยู่ที่ 4 ตรงนี้แต่ผมก็บอกให้ว่า ความคิดเห็นผมและเพื่อนๆของผมเนี่ยใน Discord เนี่ยอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะครับอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนแต่ว่า ลองโต้เถียงกันเข้ามาได้ว่าเฮ้ยทั้งหมดนี้คุณเห็นด้วยหรือเปล่าผมยกตัวอย่างเช่นผมจะอธิบายให้ฟังว่าแต่ละตัวมันดียังไง นะครับเออร์ลิง บราวน์ ฮาแลนด์ที่ผมแนะนำไปก็คือตัวนี้เนี่ย แข็งวิ่งเร็ววิ่งแซงได้แล้วเวลาวิ่ง pressing ใส่กองหลังเนี่ยกองหลังชอบเหมือนผวาโดนจิ้มบอลแล้วหลุดออกจากตีนบ่อยนะครับโรนัลโดมีดีที่ speed และยิงคมทั้งสองเท้านะครับจังหวะ speed แซงอ่ะแซงไปแล้วโดนดึงเนี่ย
แข็งแกร่งด้วยครับ
เอาเขาไม่อยู่โรนัลโดนะครับส่วนโยฮันครอยฟ์หรือโยฮันคาร์ของเราโดดเด่นเรื่องความพริ้วครองบอลดี skill เร็วหาช่องดีและจ่ายบอลได้โดดเด่นนะครับ เบนเซม่า manager เก่งมากนะครับส่วนทางด้านของ Head to Head เนี่ยก็เป็นตัวหนึ่งที่คล้ายๆกับฟานบาเทนคือจบสกอร์ได้แทบจะทุกมุมเหมือนกันมีดีที่ลูกกลางอากาศดีกว่าบาสเทนนิดหน่อยฟานบาเทนโดดเด่นที่ความแข็งแกร่งบางจังหวะการพลิกแบบหันหลังแล้วพลิกแล้วยิงเลยอย่างเงี้ยหรือไม่ก็แบบหันหลังแล้วยิงจากมุมแบบแคบๆยิงจากมุมที่ไม่ควรยิงได้เก่งมากฟานบาเทน
แล้วยิง แรง
ใช่ยิงแรงด้วย แกรดมุลเลอร์เป็นตัวที่มีความพริ้วและหาช่องดี ถ้ามองกันตรงนี้ผมคิดว่าน่าจะหาช่องดีกว่าฮาแลนด์กว่าโรนัลโดด้วยซ้ำไป AI ดีมากนะครับส่วนโฟเลอร์ครับแข็ง แข็งแกร่ง ลูกกลางอากาศคือ number one นะ ตอนนี้สำหรับผม คือโหม่งดีจริงๆโหม่งแรงจริงๆแฮร์รี่เคนเนี่ยเสียอย่างเดียวคือ work rate นะ ตัว work rate มันค่อนข้างที่จะเป็น high high แล้วมันลงมาต่ำด้วยความที่มันลงมาต่ำเนี่ยมันก็จะเป็นการล้วงบอลเพื่อเชื่อมบอลให้กับเพื่อนๆร่วมทีม การส่งบอลเขาอ่ะมันดีนะ แต่มันดีไม่เท่าโยฮันครอยฟ์ไง ยิงหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันดีหมด แต่ว่าตำแหน่งที่เขาอยู่มันก็ไม่สามารถยืนตำแหน่งได้แบบเบนเซม่าเหมือนบาเทน ผมก็เลยเอาลงมาอยู่ที่ B speed นี้ไม่ต้องพูดถึงช้านะครับ ปาแปงเนี่ยยิงแรง ส่วนปาแปงนี่ยิงแรงวิ่งเร็ว แต่ว่า มันยังไม่ครบอะสำหรับผมนะ เอ็มบัปเป้ตัวเนี้ยดีตรงที่คุณ skill แล้วโดนชน คุณจะไปกับบอลได้ต่อ เพราะเขามี solid player แล้วก็มี speed ที่ค่อนข้างที่จะจัดจ้าน ถ้าถามว่า speed ต่างจากตัว ปีกไหมแทบจะไม่ต่างกันเลย มันต่างกันแค่skill boost นั่นแหละที่มีบวกเข้ามาแล้ว speed ทางด้านของตัวปีกมันเร็วกว่า โดยพื้นฐานแล้วเอ็มบัปเป้เร็วอยู่แล้วนะครับ มาที่ดิดิเย่ด็อกบาจริงๆ ทุกอย่างในร่างกายเขาดีหมด ค่าพลังเขาดีหมดแข็งแกร่ง skill ก็โอเค วิ่งไป lane change วิ่งไป open up fake shot บอลค่อนข้างที่จะหลุดยาก แต่ปัญหาของเขาคือ ทุกคนคิดว่าเราควรจะเอาด็อกบามาเปิดมง แต่มันไม่ได้อยู่ใน position อยู่ในตำแหน่งที่มันควรจะเป็นเลยสำหรับด็อกบาตัวเนี้ย ถ้าตัว108สีชมพูอยู่ทุกครั้งที่เราจะเปิด แต่ไอตัวเนี้ยมันชอบลงไปอยู่หน้ากรอบเขตโทษ ไม่เข้ามาอยู่ในกรอบนะครับ มันก็เลยไม่ได้มีโอกาสหม่งเท่าที่ควร คันโตน่า มีดีแค่ลูกหม่งลูกเดียวครับ ดูจะเหมือนจะแข็งแกร่ง ดูเหมือนจะคล่องแคล่ว แต่ว่าพอเอาเข้าจริง ๆ มันโดนกองหลังแซะบอลง่ายมาก ๆทำให้ผมว่า rate เขาอยู่ที่ tier C ตรงนี้ SABC คุณลองเอาไปหัดเล่นดู แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นด้วยราคาต่างๆ มันก็จะแพงตามไปด้วยกับความสามารถนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณมีเงิน ผมแนะนำว่าคุณควรแลกฮาแลนด์ไว้เล่นได้อีกยาวๆสำหรับตัวนี้นะครับผม คลิปนี้น่าจะไม่ได้แบบมีอะไรเยอะแยะ แต่คลิปต่อไปเดี๋ยวเราจะมาดูในตำแหน่งอื่น ไม่ว่าจะเป็นกองกลางหรือกองหลังนะครับ ขอบคุณที่ติดตามกันแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า นี่คือ Tier List แรกที่ผมทำให้กับ FIFA Mobile ไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ